สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง 24 of my students in my class die in one night นักเรียน 24 คนในชั้นเรียนของฉัน เสียชีวิตในคืนเดียว มันเกิดอะไรขึ้นในห้องเรียนคืนนั้น คิตาฮาระครูประจำชั้นของโรงเรียนมัธยมปลายนันโจ ห้อง 24 ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อ ที่เกิดจากการหายตัวไปของนักเรียนหญิงชื่อมิยาตะโทโมเอะ เกิดอะไรขึ้นกับนักเรียน 24 คนนั้น และใครอยู่เบื้องหลังความสยองขวัญนนี้สำหรับเล่มนี้เป็นเล่มที่ 1 นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังสปอย อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องอ้วนน้อยซอย 2 กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนที่ 1 นาโฮโกะถูกผู้อำนวยการโรงเรียนโทรมาด่าเรื่องที่นักเรียนในชั้นเรียนของเธอหายตัวไปหลายคน แม้จะมีการแจ้งตำรวจแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเบาะแสใดๆเพิ่มเติม จนเธอถูกกดดันอย่างหนัก โดยเมื่อ2 วันก่อน ผู้ปกครองของมิยาตะโทรมาบอกเธอว่ามิยาตะไม่ได้กลับบ้านทั้งคืน และไม่ยอมรับโทรศัพท์ด้วย เธอจึงนำเรื่องนี้ไปแจ้งความกับตำรวจ ตั้งแต่นั้นมา เธอก็แทบจะไม่ได้นอนเลย และในตอนนี้นาโอโตะ โซกิ และอาซึมิก็ยังไม่มาโรงเรียนอีกด้วย เธอจึงนำรายชื่อของทั้งสามเข้าไปแจ้งความอีกครั้ง ซึ่งตำรวจได้แจ้งมาว่า นอกจากรายชื่อที่เธอแจ้งเข้ามาแล้ว ยังมีคิมุระอีกคนที่หายไปก่อนหน้านี้ และอยู่ในห้องเรียนของเธอด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากสำหรับโรงเรียนที่เตรียมความพร้อมในการเข้าสู่มหาลัย อย่างโรงเรียนที่เธอสอนอยู่ ดังนั้นจึงมีคำถามเกิดขึ้นว่า เธอดูแลนักเรียนยังไง ผู้อำนวยการยังคงต่อว่าเธออยู่แบบนั้น และยังบอกอีกว่าถ้ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก เขาจะทำให้แน่ใจว่า เธอจะไม่เข้ามายุ่งกับชั้นเรียนอีก ว่าแล้วก็วางสายไป เธอรู้ดีว่า เธอมีหลายอย่างที่ต้องทำแต่เธอก็เหนื่อยเกินไป จึงร้องไห้ออกมา และขอร้องให้ใครสักคนช่วยเธอด้วย เธอยังคิดอีกว่าเรื่องทั้งหมดอาจเป็นเพราะเหตุการณ์ในครั้งนั้น จากนั้นก็หยิบกระดาษที่มิยาตะเป็นคนเขียนขึ้นมาดู ซึ่งเธอก็ได้แต่หวังว่าทุกคนจะสบายดี แต่ที่มากกว่านั้นคือความรู้สึกเสียใจที่ล้นหลาม และในตอนนั้นเองเสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พอเปิดดูก็เห็นว่าชิมาโมโตะเป็นคนส่ง เขาเป็นเหมือนหัวใจของห้องเรียน และหวังว่าเขาจะรู้อะไรบ้าง แต่พอเปิดดูก็เห็นว่าเขาส่งมาเพื่อขอความช่วยเหลือ จึงคิดจะถามกลับไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ก็มีข้อความของเด็กคนอื่นๆในห้องส่งมาในลักษณะเดียวกัน เธอจึงโทรหาเจ้าหน้าที่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็บอกว่ามีคนโทรหาเหมือนจะพูดบางอย่างเกี่ยวกับโรงเรียน พอได้ยินแบบนั้น เธอก็วางสาย พร้อมกับคิดว่าจะติดต่อตำรวจดีไหม แต่เพราะยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงไม่ได้โทร สุดท้ายจึงรีบออกจากบ้านด้วยจักรยานของเธอ ไม่นานเธอก็ไปถึง และหวังว่าทุกคนจะอยู่ที่นี่ เธอปีนกำแพงเข้าไปในโรงเรียนอย่างไม่รังเล แต่พอเปิดประตูเข้าไปก็ต้องแปลกใจ เพราะสัญญาณป้องกันภัยไม่ดังขึ้นมา เธอเข้าไปเคาะห้องพัก และไม่นานยูทากะก็เปิดประตูออกมา เธอจึงบอกเขาว่านักเรียนส่งข้อความหาเธอ และเธอไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องล้อเล่น จึงอยากจะตรวจสอบ เขาจึงบอกว่าจะไปกับเธอด้วย โดยระหว่างทางก็เห็นว่ามีรอยเปื้อนตามทางเดิน ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้สนใจมาก และยูทากะยังบอกอีกว่าบางทีนักเรียนของเธออาจจะแกล้งเล่นก็ได้ แต่เธอก็บอกว่าเธอเชื่อในตัวนักเรียนของเธอ ไม่นานก็มาถึงห้องเรียนที่เธอรับผิดชอบ ซึ่งพอไปถึงก็ได้กลิ่นอะไรบางอย่างลอยออกมา จึงรีบเปิดประตูเข้าไปดู แต่สิ่งที่ได้เห็นกลับทำให้เธอตกใจและร้องไห้ออกมา เพราะในห้องเรียน มีร่างนักเรียนของเธอนอนกองกันเป็นภูเขาขนาดย่อม และมีเลือดกระจายไปทั่ว และแบบนั้นเธอก็รีบหยิบโทรศัพท์ออกมา เพื่อโทรหาตำรวจทันที ตอนที่2นาโฮโกะถูกพาตัวไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบปากคำ โดยนักสืบโนมูระได้บอกกับเธอว่าจากการตรวจสอบการเสียชีวิตของนักเรียนทั้ง 24 คน ยืนยันได้ว่าเกิดจากการฆ่ากันเอง เขาจึงอยากถามเธอว่ามันมีปัญหาอะไรในห้องเรียนหรือเปล่า หรือเธอรับรู้ถึงความผิดปกติบ้างไหม แต่เธอก็บอกว่าเธอไม่รู้และไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย เขาจึงยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งมาตรงหน้าเธอ พร้อมกับถามว่าเธอยืนยันได้ไหมว่านักเรียน4คนนี้ไม่อยู่ในห้องเรียน ซึ่งพอเห็นรายชื่อของทั้ง4คน เธอก็บอกว่านักเรียนทั้ง4ในรายชื่อหายตัวไปก่อนหน้านี้ เขาจึงอยากถามเธออีกว่ามันมีปัญหาอะไรมาก่อนหรือเปล่า ซึ่งเธอก็บอกแค่ว่าไม่รู้เท่านั้น เมื่อเห็นว่าไม่ได้อะไรเพิ่มเติม เขาก็ปล่อยเธอกลับบ้าน และบอกอีกว่าจะติดต่อเธอใหม่อีกครั้ง แต่เธอก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม เพราะเธอไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมเธอถึงไม่บอกเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เธอเดินเข้าไปในห้อง และเห็นว่ามิยาตะกำลังลบกระดาษที่ถูกเขียนไว้ว่าโสเภณี ก่อนจะวิ่งออกจากห้องไป เธอจึงถามฮาเซกาวะที่เป็นหัวหน้าห้องว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฮาเซกาวะกลับไม่พูดอะไรเลย จนทำให้เธอรู้ว่าห้องเรียนของเธอกำลังเจอปัญหา เธอจึงบอกอีกว่าถ้ารู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวลือที่เสียหายต่อมิยาตะจะต้องโดนรับโทษอย่างร้ายแรง จนถึงขั้นไล่ออกเหมือนกับคิมูระ แต่วันต่อมามิยาตะก็ไม่มาโรงเรียน รวมถึงวันต่อๆมาด้วย จนสุดท้ายเธอก็ไปตามที่บ้าน ซึ่งแม่ของมิยาตะก็บอกว่าจะบอกให้มิยาตะกลับไปเรียน และถามอีกว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า แต่เธอก็บอกว่าไม่มีอะไร นั่นเพราะเธอไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน 10 วันต่อมา มิยาตะก็กลับมาเรียน ซึ่งมันทำให้ทุกคนตกใจมาก เพราะใบหน้าของมิยาตะไร้อารมณ์ราวกับไม่มีชีวิต แต่เธอก็เข้าไปทักทายตามปกติ จนเห็นว่ามิยาตะไม่ได้ใส่รองเท้า จึงถามว่ามีคนเอาไปซ่อนใช่ไหม และสุดท้ายเธอก็เจอว่ามันอยู่ในถังขยะ วันนั้นเธอจึงเข้าไปคุยกับนักเรียนในห้อง เพื่อหาว่าใครกำลังรังแกมิยาตะ เพราะเธอไม่อาจปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก หลังจากนั้นเธอก็เรียกมิยาตะไปคุยส่วนตัว โดยถามว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่มิยาตะจะหยุดเรียนไป แต่มิยาตะกลับไม่ตอบอะไรกลับมาเลย เอาแต่จ้องหน้าเธออยู่แบบนั้น ซึ่งสายตาที่จับจ้องมา มันทำให้เธอรู้สึกว่ามีความปั่นป่วนเกิดขึ้นในใจ เหมือนดวงตาคู่นั้นปลูกฝังความรู้สึกอันน่าสะพรึงกลัวไว้ในใจของเธอ หลังจากนั้นเธอก็พยายามหลีกเลี่ยงมิยาตะ แน่นอนว่าเพื่อนในห้องก็เช่นเดียวกัน ไม่นานจากนั้นพ่อของมิยาตะก็ตาย เพราะถูกรถไฟชน แม้เธอจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แต่สุดท้ายมันก็ถูกแพร่งพรายออกไป จนทำให้เพื่อนบอกว่ามิยาตะมีดวงตาของปีศาจที่เป็นต้นเหตุให้พ่อตาย แม้เธอจะได้ยินเรื่องนั้นมา แต่ก็ไม่ได้ทำอะไร เพราะไม่รู้ว่ามีใครทำรุนแรงกับมิยาตะหรือเปล่า และเธอก็ไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันด้วย เธอร้องไห้ออกมาเมื่อคิดถึงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น โซกิ อาซึมิ และนาโอโตะที่หายไปก็เป็นคนที่กลั่นแกล้งมิยาตะมาตลอด มันทำให้เธอคิดได้อีกว่า เธอคงลืมหน้าที่ของตัวเองไปแล้ว เพราะมีช่วงหนึ่งที่เธอเรียกนักเรียนมาคุยเรื่องการกลั่นแกล้งมิยาตะ ซึ่งนักเรียนก็ได้บอกว่ามิยาตะมีดวงตาของปีศาจซึ่งมันน่ากลัวมาก จึงอยากขอให้เธอช่วยจัดการอะไรสักอย่าง โดยการไล่มิยาตะออกจากโรงเรียน แต่สุดท้ายเธอก็ได้แต่ปฏิเสธ ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้คงไม่เกี่ยวกับการกลั่นแกล้งที่ผ่านมา นั่นเพราะเธอไม่อยากยอมรับว่าเธอไร้ความสามารถในการเป็นครู แต่เธอก็ยังสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับนักเรียนที่หายตัวไป ตอนที่ 3 ข่าวนักเรียน 24 คนฆ่ากันตายกระจายไปทั่ว โดยมีการหารือของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตลอดเวลา ซึ่งโนมุระไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนาโฮโกะถึงไม่รู้อะไรเลย จุนอิจิจึงบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติที่การกลั่นแกล้งมักไม่ได้รับการเปิดเผย แถมเธอเองก็อาจจะไม่ทันได้สังเกต เขาจึงบอกอีกว่าไม่ใช่แค่เธอเท่านั้น แต่เป็นทั้งโรงเรียน จังหวะนั้นเองเคยะก็นำข้อมูลมาให้พวกเขาดู โดยเป็นรูปถ่ายของมิยาตะเหยื่อที่ถูกกลั่นแกล้ง แม้ว่าเธอจะเป็นเด็กนักเรียนธรรมดา แต่ดูเหมือนว่าเธอจะถูกเกลียดชังอย่างมาก จนเกิดเหตุการณ์ในวันที่ 2 กันยายน นักเรียนทุกคนในห้องได้รับข้อความให้ไปประชุมที่ห้องรับ แต่ตอนนี้เขากลับกำลังหาว่าใครเป็นคนส่งข้อความเหล่านั้น นอกจากนี้นักเรียนที่หายไปทั้ง3คนล้วนแต่เป็นกลุ่มผู้นำในการกลั่นแกล้ง นั่นทำให้โนมุระสงสัยว่ามันคือเรื่องบังเอิญหรือเปล่า แต่พอคิดถึงสีหน้าของนาโฮโกะ เขาก็รู้ว่าเธอกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ และในตอนนั้นเอง อากิระหัวหน้าหน่วยนิติวิทยาศาสตร์ก็เดินเข้ามา แล้วบอกว่ามีนักเรียน 8 จาก 24 คนฆ่าตัวตาย ซึ่งดูจากรูปถ่ายและการเสียชีวิต พบว่าเป็นการบีบคอตัวเอง แต่เพราะตามสัญชาตญาณแล้ว มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้จึงใช้เข็มขัดแทน ส่วนที่เหลือ 16 คน เป็นการฆ่ากันเองโดยการชกต่อย ถึงแม้ว่ากระดูกมือจะแตกจนแทบละเอียดก็ไม่หยุดลงมือ และตอนนี้หน่วยของพวกเขาก็กำลังพิสูจน์เพื่อหาแรงจูงใจ ซึ่งโนมุระก็ได้แต่บอกตัวเองว่าต้องมีกุญแจสำหรับเรื่องนี้ และมันไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา และในตอนนั้นเอง คาเมดะก็เดินเข้ามาพร้อมกับบอกว่านอกจากทั้ง3ที่หายตัวไป ก็มีคิมุระอีกคน คิมุระเคยอยู่ในชั้นเรียนนี้ก่อนจะหายตัวไปเมื่อปลายเดือนที่แล้ว มีหลายที่ที่คิมุระควรจะไป แต่กลับไม่สามารถติดตามได้ มิซึรุจึงถามอีกว่ามิยาตะยังไม่ติดต่อมาใช่ไหม เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเป็นไปได้ว่าคิมุระจะอยู่กับอีก3คนที่หายไป ดังนั้นต้องตามหาให้ได้ พอได้ยินแบบนั้นโนมุระก็ถามคาเมดะว่ากำลังไปที่สำนักงานโทรศัพท์ใช่ไหม เพราะเขาอยากให้ช่วยดูด้วยว่าคนที่หายไปได้รับข้อความเชิญชวนเหมือนกันหรือเปล่า ซึ่งคาเมดะก็รับปากทันที ก่อนจะเข้ามากระซิบถามเขาว่าลูกสาวของเขาก็เข้าเรียนที่นั่นเหมือนกันใช่ไหม ซึ่งเขาก็บอกว่าใช่ แต่อยู่คนละชั้นจึงไม่น่าจะมีปัญหา คาเมดะจึงเดินออกไป ซึ่งหลังจากนั้นเคตะและจุนอิจิก็เข้ามาแซวเขาทันที หลังจากนั้นโนมูระและจุนอิจิก็เดินทางไปร่วมงานศพ โดยระหว่างทางพวกเขาก็คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่นักเรียนทั้ง5คนที่หายไปไม่ได้รับข้อความ แต่มันก็เป็นไปได้ยากที่จะตามหาตัวคนส่งข้อความ เพราะมันถูกปล่อยจากร้านอินเทอร์เน็ต ยิ่งไปกว่านั้นจากการพิสูจน์หลักฐาน นักเรียนทั้ง 24 คนล้วนแต่เกี่ยวข้องกัน จึงเป็นไปได้ว่าอาจจะไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่พวกเขาก็ไม่ปักใจเชื่อแบบนั้น เพราะจุนอิจิเชื่อว่าจะมีคนที่ 25 ที่คอยยุยงปลุกปั่น และไม่แน่ว่าคนที่ 25 อาจจะดูอยู่ที่นั่นจนคนสุดท้ายหมดลมหายใจ ไม่นานพวกเขาก็ไปถึงงานและร่วมพิธีตามปกติ แต่หลังจากนั้นโนมูระก็เข้าไปคุยกับนาโฮโกะเกี่ยวกับเรื่องการกลั่นแกล้งในห้องที่เธอไม่ได้บอกเขา ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้ตั้งใจจะปิดบัง เพียงแค่คิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เขาจึงถามว่าการที่นักเรียน3คนที่เป็นตัวหลักในการกลั่นแกล้งไม่อยู่ที่นั่น เธอยังเชื่อว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันอีกหรือ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้น เขาจึงบอกเธอว่าอยากถามเธอเกี่ยวกับมิยาตะว่าแท้จริงแล้วเป็นคนแบบไหนกันแน่ แล้วจุดเริ่มต้นของการกลั่นแกล้งมันมาจากสาเหตุไหน แล้วเธอได้ดำเนินการแก้ไขบ้างหรือเปล่า หรือเธอแค่คิดถึงแต่ตัวเอง แล้วทำเหมือนว่ามันไม่เกิดขึ้นหรือ เหมือนที่เธอพยายามซ่อนมันจากพวกเขา เพราะถ้าเป็นแบบนั้น เธอก็ไม่ต่างอะไรจากคนที่รังแกคนอื่นเลย ได้ยินแบบนั้น เธอก็ร้องไห้อย่างหนัก ก่อนจะทรุดลงกับพื้น เขามองเธอเล็กน้อย ก่อนจะบอกว่าจะติดต่อเธออีกครั้ง จากนั้นก็เดินออกจากงานไป เขารู้ว่าเขากดดันเธอมากเกินไป แต่เขาก็ไม่สามารถหยุดตัวเองได้ ตอนที่ 4 หลังงานศพของนักเรียน 24 คนผ่านไป นาโฮโกะก็ถูกสั่งพักงาน แต่ถึงแบบนั้นเธอก็ไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ เพราะนักข่าวที่มาออเต็มหน้าบ้านเธอทุกวัน นั้นทำให้เธอรู้สึกอยากหายไปจากโลกใบนี้ สุดท้ายเธอก็ลุกขึ้นมาหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวนี้ ซึ่งก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจากทางตำรวจมากนัก แต่ส่วนใหญ่จะมาจากคอมเมนต์ต่างๆ แน่นอนว่ามันมีชื่อนักเรียนทุกคน รวมถึงชื่อของเธออยู่ในนั้นด้วย เธอได้อ่านคอมเมนต์ไปได้เรื่อยๆ จนเห็นว่ามีข้อความระบุว่ากลุ่มของฮาระได้ใช้ผงช็อกและขยะใส่ลงไปในอาหารของมิยาตะ และดูเหมือนว่าทุกคนในห้องจะรู้เรื่องด้วย นอกจากนี้ยังบอกอีกว่า เธอเองก็รู้เห็นเรื่องทั้งหมด แต่ก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอพยายามไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไงกับเธอ เพียงแค่หาข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้น จนกระทั่งเห็นข้อความที่พูดถึงดวงตาปีศาจของมิยาตะรวมถึงคำสาปด้วย ซึ่งเธอก็ค้านอยู่ในใจว่าไม่เคยเห็นใครถูกดวงตานั้นสาปเลย พออ่านไปเรื่อยๆ ก็เห็นข้อความประเภทว่าคิมุระเป็นคนเลวที่ข่มขืนแม้กระทั่งน้องสาวของตัวเอง และยังคบกับอาซึมิด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยรู้มาก่อน นอกจากนี้ยังมีคนบอกอีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะถูกมิยาตะแก้แค้น ซึ่งพอเห็นแบบนั้น เธอเองก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้นเหมือนกัน แต่ก็มีอีกความคิดที่ค้านขึ้นมา เพราะมิยาตะไม่ใช่เด็กแบบนั้น และเป็นไปไม่ได้ที่มิยาตะจะฆ่าคนได้ถึง 24 คนในช่วงเวลาเดียวกัน ที่สำคัญมิยาตะคือเหยื่อของการกลั่นแกล้ง และเป็นกุญแจของเรื่องนี้ แต่เธอไม่รู้ว่ามิยาตะอยู่ที่ไหน วันต่อมานาโฮโกะไปหาฮารุโยะแม่ของมิยาตะ โดยได้ถามว่ามิยาตะเป็นยังไงบ้างในช่วงวันหยุดฤดูร้อน ฮารุโยะจึงบอกว่ามิยาตะไปเรียนกวดวิชาตลอดเวลา เธอจึงถามอีกว่ามิยาตะมีเพื่อนบ้างไหม หรือโดนกลั่นแกล้งที่นั่นบ้างหรือเปล่า ซึ่งฮารุโยะก็บอกว่ามิยาตะไม่ได้บอกอะไรเธอเลย แต่ก็เล่าอีกว่าช่วงต้นเดือนสิงหาคม มิยาตะขังตัวเองในห้องนอน เธอจึงเปิดประตูเข้าไปดู ก่อนจะเห็นว่าบนตัวของมิยาตะเต็มไปด้วยรอยช้ำ ซึ่งเธอคิดว่ามันเกิดจากฝีมือของเพื่อนในห้อง มันไม่ใช่การกลั่นแกล้ง แต่มันเป็นการทำร้ายร่างกาย เธอกลัวว่ามิยาตะจะตาย จึงบอกว่าจะแจ้งตำรวจ แต่มิยาตะก็ไม่ยอม แล้วบอกว่าจะไม่เป็นไร ว่าแล้วก็ร้องไห้ออกมา พอได้ยินแบบนั้น นาโฮโกะก็ถามอีกว่า เธอรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ เธอจึงบอกว่ามิยาตะไม่ยอมบอกเธอ จากนั้นก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม นาโฮโกะเดินกลับบ้านโดยที่ไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลย แต่เธอก็คิดว่าคนที่รังแกมิยาตะอาจจะเป็นคิมุระ แต่ก็ไม่รู้ว่านาโอโตะกับโซกิจะทำอะไรมากแค่ไหน และยังบอกอีกว่าไม่ควรประเมินเด็กพวกนั้นต่ำเกินไป เพราะเธอไม่มีทางรู้ว่าแต่ละคนถูกเลี้ยงดูมายังไง ยิ่งเป็นเด็กมัธยมยิ่งทำให้หลงผิดได้ง่ายมาก จากนั้นเธอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก่อนจะสังเกตเห็นว่ามีข้อความที่ยังไม่ได้อ่านจากชิมาโมโตะ พอเปิดไปดูก็เห็นว่าเป็นจดหมายเรียกตัวในคืนที่เกิดเหตุ มันทำให้เธอตกใจมาก เพราะนั่นหมายความว่าเธอจะต้องตายในคืนนั้นเหมือนกัน ในขณะเดียวกันโนมุระก็ได้รับโทรศัพท์ ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็หันไปบอกคนอื่นๆว่าได้หลักฐานเพิ่มแล้ว ตอนที่ 5 การประชุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมของนักเรียนทั้ง 24 คนกำลังจะเริ่มขึ้น และในตอนนั้นเอง เคยะก็ได้เปิดข้อความบนอินเทอร์เน็ตให้โนมุระดู ซึ่งมันเป็นข้อความที่บอกว่ามิยาตะมันเดินไปมาด้วยสายตาที่เย็นชา จนถูกเรียกว่าดวงตาปีศาจ มันเหมือนกับว่าคนที่ได้มองเข้าไปในดวงตานั้น จะถูกปลุกปีศาจที่อยู่ในใจขึ้นมา และมันทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าสามารถฆ่าใครก็ได้ ไม่เว้นแม้แต่ตัวเอง และไม่แน่ว่านักเรียนทั้ง 24 คนจะถูกดวงตาปีศาจล่อลวง เห็นแบบนั้นโนมุระก็ถามเคยะว่าเขาเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้เหรอ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาแค่สงสัย เพราะมันไม่ใช่แค่ความเห็นเดียว แต่มีหลายคนที่พูดแบบเดียวกัน และในตอนนั้นหัวหน้าหน่วยก็เดินเข้ามาเพื่อเริ่มการประชุม โดยระหว่างนั้นโนมุระก็คิดว่าสิ่งที่ควรพิจารณาในตอนนี้คือ ตัวกระตุ้นที่ทำให้นักเรียนทั้ง 24 คนก่อเหตุขึ้น หัวหน้าหน่วยได้บอกรายละเอียดที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติม โดยบอกว่าพ่อของคิมุระเป็นผู้มีอิทธิพล และมีการพัวพันกับการฆาตกรรมหลายราย ซึ่งพอเข้าไปถามเกี่ยวกับคิมุระก็ไม่ยอมบอก ดังนั้นทางตำรวจก็ต้องสืบสวนต่อไป จากนั้นการพูดคุยและการออกความคิดเห็นของตำรวจหลายนายก็เริ่มขึ้น ในขณะเดียวกันโนมุระก็มองดูข้อมูลในมือไปด้วย ซึ่งจากบาดแผลและอุปกรณ์ที่ใช้ในการฆ่าล้วนเป็นของที่หาได้จากในโรงเรียน ราวกับว่าเพิ่งตัดสินใจที่จะลงมือ แต่ที่ต้องตามหาคือ อะไรคือเหตุผลให้พวกเขาตัดสินใจแบบนั้น และในตอนนั้นเอง เขายังได้รับข้อมูลจากหัวหน้าอีกว่า มีเด็กนักเรียนหายตัวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมถึงชินัตสึด้วย นั่นเป็นชื่อของคนที่ภรรยาเขาบอกว่า มิกิลูกสาวของเขาจะไปค้างด้วยในวันเสาร์ นั่นทำให้เขาก็ว่าการที่เขาได้เข้าร่วมในคดีนี้ อาจเป็นเพราะลูกของเขาเรียนอยู่ที่นี่ด้วย และในตอนนั้นเองก็ได้รับรายงานว่ามีการพบเศษชิ้นส่วนศพอยู่ในฟาร์มสัตว์ปีกของพ่อคิมุระ พอได้ยินแบบนั้น ทุกคนต่างก็เตรียมตัวเพื่อไปยังจุดพบศพ แต่โนมุระกลับขอให้จุนอิจิไปแทน เพราะวันนี้เขารู้สึกไม่ค่อยดี ซึ่งจุนอิจิก็ไม่ได้คัดค้านอะไร จากนั้นเขาก็ไปที่ห้องน้ำแล้วโทรกลับบ้าน แต่ก็ไม่มีคนรับสายเลย เขาจึงโทรหามิกิ แต่รอสายอยู่นานก็ไม่ได้รับการตอบกลับ จนเขาเริ่มกังวล เพราะหลังๆมานี้ภรรยามักบอกเขาว่าตั้งแต่มิกิสนิทกับชินัตสึเธอก็เปลี่ยนไป และมักเก็บตัวอยู่ในห้อง มันทำให้เขาเริ่มกังวล เพราะถ้ามันเป็นแบบนั้น เธอก็คงไม่เกี่ยวกับการอาชญากรรมในครั้งนั้น แต่ถ้าเธอออกไปข้างนอก เขาก็ไม่อาจยืนยันได้ และมันทำให้เขาหัวเสียมากที่มิกิไม่รับสายเขา หลังจากนั้นเขาก็เดินทางไปที่จุดพบศพ โดยวางเรื่องของมิกิไว้ทีหลัง เมื่อไปถึงจุนอิจิก็เข้ามาถามเขาว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่า ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก ในตอนนั้นเองชิโนระพ่อของคิมุระก็เข้ามาโวยวายที่ตำรวจเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเขา ทั้งที่ลูกชายของเขาก็หายตัวไป เจ้าหน้าที่คนอื่นๆจึงเข้าไปขวางเขาเอาไว้ แล้วอธิบายเรื่องต่างๆ โดยระหว่างนั้นโนมุระก็เข้าไปในเล้าไก่กับจุนอิจิ ซึ่งพอเห็นไก่ที่อยู่ข้างใน เขาก็อดแปลกใจไม่ได้ เพราะมันดูเหมือนถูกเลี้ยงมาเพื่อกินเนื้อ เคยะยังบอกอีกว่าศพถูกฉีกเป็นชิ้นๆ และจุดที่ไก่จิกอยู่คือเศษเนื้อจากศพ จากนั้นพวกเขาก็เข้าไปในห้องทางด้านหลัง ที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานทำงานอยู่ ซึ่งได้เห็นปลอกรัดแขนที่มักใช้ในการทรมาน นอกจากนั้นยังมีหลุมลึกขนาดเท่าตัวคนอยู่ตรงนั้น ซึ่งดูเหมือนว่าฝังคนลงไปถึงคอ นอกจากนี้ยังมีกรดซัลฟิวริกที่ใช้ในการละลายศพอยู่ด้วย ซึ่งจากการสันนิษฐานเหยื่อน่าจะทรมานอยู่ที่นี่ ก่อนที่ไก่จะถูกนำมาเลี้ยง พอได้ยินแบบนั้นโนมุระก็คิดว่ามันแย่กว่าที่เขาคิดไว้มาก ก่อนจะเดินออกไป และในตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่อีกคนก็มาตามเขาไปดูศพที่กำลังนำชิ้นส่วนมาต่อกัน ซึ่งพอได้เห็นซากชิ้นส่วนที่ถูกหั่นออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว เขาก็ได้แต่กำมือแน่น แล้วถามว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ ยิ่งไปกว่านั้นคือมิกิลูกสาวของเขาอยู่ที่ไหน ด้านนาโฮโกะเอาแต่อยู่ในห้องพร้อมกับความคิดที่ว่าที่เธอรอดมาได้จนถึงตอนนี้เป็นเพราะมีโชค และในตอนนั้นเองเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น พอเห็นว่าโนมุระโทรมา เธอก็ไม่อยากจะรับ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ และเพราะแบบนั้นเธอจึงกดรับสาย ซึ่งเขาก็บอกเธอว่าพบศพของมิยาตะแล้ว
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญ และต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย 2 สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน